โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ บุรุษที่บาร์ซ่ารอคอย เพียงแค่เวลาไม่ถึง 60 วินาทีของการลงสนามนัดที่ 2 ในสีเสื้อของบาร์เซโลนา โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ดาวยิงจากโปแลนด์ ก็สามารถเบิกประตูแรกให้กับทีมขึ้นนำ1-0 ด้วยสัญชาตญาณดาวยิงที่มีอยู่เต็มเปี่ยม ในตัวของดาวยิงรายนี้ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีที่แนวรับคลาดสายตาจากเขา เลวานพร้อมจะสลัดตัวประกบเข้าไปยิงประตูได้อย่างทันที ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บาร์เซโลนาตั้งใจจะฝากความหวังไว้กับกุนอาเกโร แต่ก็ต้องผิดหวังเนื่องจากสภาพร่างกายของดาวยิงรายนี้ไม่เอื้ออำนวยทำให้ต้องแขวนสตั๊ดก่อนกำหนด การเข้ามาเพิ่มเติมของปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ก็ยังไม่ตอบโจทย์ แม้โอบาจะทำได้ถึง 13 ประตูจาก 23 เกมที่ลงสนาม ส่งผลให้ซาบี เฮอร์นันเดสกุนซือของทีมต้องแจ้งไปยังเบื้องบน ร้องขอดาวยิงตัวท็อป โดยล็อกสเปคมายังโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิก ด้วยผลงานกว่า 344 ประตู จ่ายให้เพื่อนยิงประตูอีก 72 ครั้ง ในการลงสนามทั้งหมด 375 เกม ในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกนั่นทำให้ซาบี เฮอร์นันเดสต้องการตัวศูนย์หน้าดาวยิงรายนี้เข้ามาช่วยกู้วิกฤตของทีม ทันทีที่เรื่องถึงหูของเลวาน เจ้าตัวไม่ลังเลเลยที่จะทิ้งทุกอย่าง แม้กระทั่งการงัดข้อกับทีมต้นสังกัดเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพื่อที่จะย้ายมาร่วมทีมเจ้าบุญทุ่มทีมนี้ ในการออกสตาร์ตตัวจริงเป็นเกมที่ 2 เลวันดอฟสกี้ตอบแทนความหวัง ความไว้ใจของซาบี้ เฮอร์นันเดสด้วยคลาสบอลที่ยอดเยี่ยม ความอันตรายในกรอบเขตโทษของเลวานดอฟสกี้ทำให้กองหลังฝั่งตรงข้าม จับตายเขามากยิ่งขึ้น แต่นั่นกลับเป็นผลดี เพราะนั่นยิ่งจะทำให้เพื่อนร่วมทีมรอบข้างเล่นได้อย่างง่ายดาย ถึงณนาทีนี้แฟนบาร์เซโลนาได้แต่ตั้งตาเฝ้ารอคอย อย่างใจจดใจจ่อแล้วว่าเลวันดอฟสกี้จะยิงประตูช่วยทีมคว้าความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน